แล้วภาคต่อมันมาไงสำหรับเกม Good Boy ภาคที่สองนะครับหรือแปลตรงตัวว่าเด็กดีนั่นเองตัวเรารับบทเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่เป็นวันเกิดของตัวเองแทนที่เราจะได้กินเค้กแต่มันกลับมีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นและสิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งนั้นเนี่ยมันพยายามที่จะหลอกล่อลวงเรานะครับให้เรากลายเป็นคนไม่ดีหรือก็คือกลายเป็นฆาตกรนั่นแหละในภาคแรกเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วเราก็กลายเป็นฆาตกรเรามาดูดีกว่าว่าในภาคที่สองเนี่ยเราจะกลายเป็นฆาตกรหรือว่ากลายเป็นเหยื่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป โอ้โห ถ้าพูดถึงนี่ภาคแรกกับภาคสองระยะเวลาในการปล่อยมันห่างกันเป็นปีนะครับปีกว่าด้วยนะ เอาล่ะที่รัก ตอนนี้ก็เปิดตาได้แล้ว นายจะต้องไปตามนัดนะครับ เรานัดมาที่ไหนเนี่ย <laughs> แล้วแม่จะไม่ไม่ไปกับเราเหรออือ ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเป็นวันเกิดของลูก อืม แต่ว่าเป็นเด็กดีนะคำว่า good boy ขึ้นมาแล้วนะ good boy ขึ้นมาแล้ว ไม่ค่อยอยากจะไว้ใจสักเท่าไหร่ใน pick up line นี้ โอเค ตอนที่ฉันจะรับเธอกลับบ้านเนี่ย เราจะมีเค้กแล้วก็ของขวัญนะ จะได้กลับ จะได้กลับหรือเปล่าแม่ อุ้ยแม่ moonwalk ตึงดึงตึงตึงดึงตึงอุ้ย ทะลุประตูได้ด้วย แม่เป็นใครเนี่ย <laughs> โอเค ผมกลับบ้านได้ไหมแม่บอกว่าให้ฉันไปหาหมอ อ๋อ นั่นคือหน้าที่ของเรานะครับ เราจะต้องไปหาหมอนั่นเอง ไหนดูปลาสิ เราลงน้ำได้นะครับ กดจับปลาได้ปะ จับได้แล้วปลามันกระโดด อ่ะ รู้จักลักษณะแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อู้ คอสะดังเลยเด็กตัวเล็กนิดเดียว ในภาคแรกเนี่ยผมแทบจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจำได้อยู่สองอย่างนะครับ ก็คือตัวละครสองตัวที่เป็นแมวนั่นเอง <laughs> จำแม่ไม่ได้จำตัวเองไม่ได้จำแมวได้นี่แหละ เก็บเงินก่อน ไม่ว่าอะไรใช่ไหมอะคุณคุณคือใครแหละรูปปั้นน่าจะรูปปั้นนะครับ ผมเก็บเงินเลยขโมยเงิน ลองคุยดูก่อนอ่า ตัวเราสวดภาวนาต่อรูปปั้นนี้นะครับ รอยยิ้มของเขาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น <laughs> อบอุ่น อบอุ่นจริง โอเค เราเข้าไปหาหมอกันดีกว่า อย่ากระนั้นเลย ให้มันเกิดขึ้นโดยเร็ว นั่นใช่ไหมหมออะแล้วก็มีแมวนะครับ อุ้ย ตกใจหมด อ่า สวัสดีอ่ะ why hello there little one โอเค สวัสดีเจ้าหนูน้อยทำไมคำมันแปลกๆเดี๋ยวผมคิดเอง เข้ามาใกล้ๆสิ มาตรงโต๊ะนี้ แล้วเราจะเช็คอินกัน เราจะเช็คชื่อนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหน เก็บเงินเก็บเงิน ผมไม่แน่ใจว่าเงินพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ คุยได้ใช่ไหม เปิดไว้ทำไม มันไม่มีอะไรเลย ปิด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 ได้ไหมปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร เงินอีกแล้ว แมวเหรอ ในภาคที่แล้วมีแมวสองตัวนะครับ ชื่อ Mitten กับ Twinkle Toes ก็คือเท้านิ้วเท้าอันสว่างไสว ตอนนั้นผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมแมวมันชื่อนิ้วเท้าวะงงมากฉันควรที่จะเช็คอินก่อนที่จะเล่น โอเค เช็คอินก็คือไปคุยกับ บุคคลคนนี้นะครับ ผมมองไม่เห็นหน้าเขาด้วยซ้ำไหนดูซิ อ่าใช่ เธออยู่นี่เอง มันเขียนเอาไว้ว่าเธอมีงานเกี่ยวกับเลือดนะวันนี้ คุณหมอคุคุอะไรสักอย่างนะครับ ฉันหมายถึงคุณหมอสไมลี่เนี่ยก็อยากจะเจอเธอเหมือนกันเดี๋ยวจะเจอนะ เราจะมีของเล่นให้เล่น ในระหว่างที่เธอรออยู่ที่นี่เอาไว้ฆ่าเวลา แล้วเดี๋ยวฉันจะเรียกเธอเข้าไปนะ หลังจากที่ผ่านเวลาไปสักแป๊บหนึ่งแล้ว ได้เลยครับ <laughs> คนที่นี่มันเป็นอะไรไปหมดเนี่ย เวลามันเดินมันสไลด์นะครับ โอเค เราเห็นเด็กอยู่คนหนึ่งแล้ว เราไปคุยกับเด็กดีกว่า ทำไมเธอไม่ยิ้มเลยอ่ะเฮ้ยมันตุ๊กตานี่นา เหมือนเลย มาเรามาคุยกับเด็กกันนะครับ เอ๊ะ เล่นกับแมวก่อน คุยกับเด็ก เล่นกับแมว เล่นกีตาร์ เล่นของเล่น <laughs> ในภาคที่แล้วก็เล่นได้แต่ไม่รู้เล่นไปทำไมอ่ะลองคุยกับแมวดูก่อน สวัสดี ฉันคือมิเทน เอ้า แมวภาคแรกนี่ โอเค ให้เงินฉัน แล้วฉันจะบอกความลับกับนาย อ๋อ รู้แล้วว่าเงินใช้ทำอะไร ใช่ไหมทุกคน ลองดู ลองดู คุณหมอเนี่ยใส่หน้ากากเอาไว้ และเป็นหน้ากากที่มีรอยยิ้มนะครับ เพื่อทำให้เด็กรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ฉันไม่คิดว่ามันได้ผลนะ ฮะ หน้ากากอะไรผมยังไม่เห็นเลย <laughs> มืดไปหมดเลยข้างหลังม่านนั่นน่ะ เอาใหม่เอาใหม่ มันน่าจะคุยได้อีกนะครับ ฉันเคยมีพี่น้องนะครับ ที่ชื่อว่า Twinkle Toes อ่านี่ไง ใช่ใช่ใช่ มันมีเป็นแมวสองตัวของภาคแรกนะครับ เฮ้ย Easter egg หรือเปล่า ดีนะผมจำได้ แต่จำชื่อพระเอกไม่ได้นะ ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร คุณหมอเนี่ยชอบทำงานเกี่ยวกับเลือดมาก blood work ที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการตรวจเลือดหรือทำงานเกี่ยวกับเลือด เอาเป็นว่าผมจะแปลตรงตัวนะครับว่าทำงานเกี่ยวกับเลือดแล้วกันเนาะ คุยต่อ ทุกคนที่เข้ามาในนี้ ในวันนี้นะครับ มีเช็คอินก็คือเช็คชื่อเข้า แต่ว่าไม่มีใครเช็คเอาท์เลย ไม่มีใครได้ออกไป มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ นั่นน่ะสิ เช็คอินแล้วไม่เช็คเอาท์ คิดมากไปเองนะ คนเขาไม่ฆ่าเด็กกันหรอก รู้อะไรไหม ทิมมี่ ก็เป็นวันเกิดของเขาเหมือนกันนะวันนี้ จริงปะเนี่ย ว่าแต่ใครคือทิมมี่ <laughs> คนนี้ปะใช่ทิมมี่ปะเนี่ย ลองคุยดูก่อนครับ โอ้ สวัสดี ฉันชื่อทิมมี่ เอ้ย ยินดีที่รู้จัก แม่ของฉันบอกว่าฉันควรจะตรวจเลือดนะครับ ในวันนี้ให้เสร็จก่อน แต่ว่าช่างมันเถอะ ไม่ว่ามันจะหมายความว่าอะไรก็ตาม นายมาที่นี่เพื่อหาหมอเหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยเสียงผมเป็นไร หาหมอเหมือนกันใช่ไหมทำไมมันเหนื่อยๆช่วงนี้ เออ ฉันไม่อยากที่จะอยู่ที่นี่เลยในวันในงานวันเกิดของฉัน ฉันก็แค่อยากจะกินเค้ก นั่นน่ะสิวันเกิดของเราทั้งทีทำไมให้มาหาหมออะอะไรนะ วันเกิดของนายเหมือนกันเหรอ อุ้ยบังเอิญจังเลย เท่จัง พวกเรานี่เหมือนกับพี่น้องในงานวันเกิดเดียวกันเลยนะ ฉันดีใจมากเลยที่นายอยู่ที่นี่ เพราะว่าเด็กทุกคนน่ะเข้าไปกันหมดแล้วเพื่อไปหาหมอ อ๋อ แล้วฉันก็เบื่อมากด้วย อาจจะเล่นอะไรดีอะอยากจะเล่นกับฉันไหม เล่นบล็อกนะครับ ก็คือไอ้ด้านขวาล่างอะที่มันเป็นลูกเต๋าอะครับ หรือไม่ก็เล่นกีตาร์แปลกๆนั่นที่ส่งเสียงแปลกๆนะครับ อ๋อ มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่กีตาร์นี่ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ก็ตามว่าเล่นยังไง บางทีมันอาจจะมีของเล่นมากกว่าเดิมก็ได้ในกล่องนั่น กล่องเหรอ ทิมมี่ตัวน้อย คุณหมอ พร้อมที่จะเจอเธอแล้ว ไม่ใช่เรานะครับ กล่องของเล่นเหรออยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะครับ กดดู จะอ้าว ฮะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่ไงหมอเขาเปิดหน้ากากแล้วนะครับเป็นผู้หญิงแล้วก็หน้ากากยิ้ม ดูยังไงเป็นหน้ากากยิ้มเนี่ย เขาเข้าไปแล้ว ทิมมี่ไม่ต้องห่วงนะ มันไม่มีอะไรหรอกก็แค่ตรวจเลือดเฉยๆไอ้ที่เขาเข้าแล้วไม่ได้ออกนี่เขาลืมเขาลืมกันเราออกได้ไหม <laughs> เราก็ออกไม่ได้ด้วย เข้าแล้วปิดประตูล็อกเลยอ่าท้ายบัตรนะครับกรุ๊ปเลือด A B แล้วก็ O มันเป็นโปสเตอร์เฉยๆไม่มีอะไรเลย ทำอะไรต่อได้บ้างนะที่นี้
A few minutes later.
เหงาเหงาจัดเลยอะเมื่อไหร่ทิมมี่จะออกมาเนี่ยหมดแล้วหมดสิ้นไม่เหลืออะไรให้เช็ค เท่จัดมันมีหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้ด้วยอีกแล้วมันเนยๆอีกแล้วเฮ้ยปลา โอเค เป็นปลาธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยข้างในมีนะเนี่ยมันคือหนังสือพิมพ์นะครับจากสัปดาห์ที่แล้ว เป็นข้อความเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไร ปีก่อนได้มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ในครอบครัวเล็กๆที่ suburb คุณแม่คนหนึ่งถูกทำร้ายอย่างแรงทำร้ายหรือโดนสังหารนะครับจบด้วยการที่ลูกของเธอหายไปพร้อมกับคุณยายนะครับหาไม่เจอเลย และหลังจากนั้นหลายปีต่อมาการสืบสวนของเมืองบัสเคน ตำรวจไม่สามารถไขปริศนาได้อ่านต่อหน้าที่สี่ไขปริศนาไม่ได้เหรอ เอาเขาเปิดประตูพอดีเลยเอาละคุณเด็กดีได้เวลาไปหาหมอแล้วอ๋อเราชื่อเด็กดีเหรอเนี่ย หรือหรือไม่ใช่ <laughs> เราอาจจะชื่อเด็กดีก็ได้นะครับสงสัยแม่ขี้เกียจตั้งชื่อโอเคเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนภาคภาคแรกเป๊ะเลยครับที่เราพยายามสังหารแม่ตัวเองเนาะแล้วก็หายตัวไปอ่า ไม่ถอยให้เราด้วย <laughs> เฮ้ย ช่วยด้วยผมโดนขัง โอเคทางมันมืดไปหรือเปล่า ลบลงมาซะตอนเย็นเลยอะเปิดประตูไม่ได้แล้วเข้าตรงนี้ปะไม่ใช่เหรอประตูนี้ก็ไม่ใช่เหรอ ที่แห่งนี้มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ผมปิดให้ไม่ได้ด้วย โอเค มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนโรงพยาบาลทันตแพทย์หรือตรวจเลือดอุ้ยอะไรอะ หืม เพลงขึ้นด้วยเอาล่ะดูซิว่าใครเป็นเด็กดีเรามีอะไรที่นี่นะครับ นี่เหรอคุณหมอ <laughs> จมูกจมูกพี่แล้วเป็นจมูกพี่เป็นอย่างเงี้ยอู้แหมอู้แหมอู้แหมช่างเป็นเด็กที่ดูสุขภาพดีจังเลยนะอ่าให้ผมช่วยออกเงินไปทำศัลยกรรมไหม เอาล่ะหน้าที่ของนายนะตอนนี้ก็คือจะต้องดึงเลือดออกนะครับ ได้เลยจะดูดเลือดไปเท่าไหร่อะเพราะงั้นให้ฉันไปหยิบอุปกรณ์การแพทย์ก่อนนะได้ครับได้ได้ช่วยทำอะไรกับหน้าพี่ที เอาหน้ากากมาใส่ก็ได้นะ โอ้ อ่ะเอาแล้วเสียงเพลงยังอยู่อยู่เลยเนี่ยเครื่องหมายตกใจนะครับดูเหมือนว่า ไซลิงจะหายไปนะครับวางผิดที่แต่อย่าบึ้งไปเลยอย่าทำหน้าบึ้งเดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกไม่นานเป็นเด็กดีนะแล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ ได้เลยครับผมจะเป็นเด็กดีตามที่คุณบอก แต่เราจะไม่ซนได้เหรอ จริงปะเราเรารับบทเป็นเด็กดีแล้วอะเราเราต้องซนหน่อยปะ เราจะเดินลมกันทั้งห้องนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เดินลงได้ไหม มันมีบันไดให้ด้วยนะครับ แสดงว่ามันอาจจะมีที่ต้องปีนปะแถวนี้ เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ฉันอยู่ในท่อนะครับ อยู่ในท่อแอร์ ตรงประตูเร็วๆเข้า อ๋อ ให้เราลงท่อแอร์ตรงประตู อ่า นี่ไง ลองดูซิอ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ ฉันเองจิมมี่ ฉันพยายามที่จะหนีอ่ะ ตอนนี้ฉันเห็นว่าเขาทำอะไรกับเด็กคนอื่นๆแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับฉันแน่นอน นี่นาย นายจะต้องหาทางสักทางหนึ่งที่จะเข้ามาในนี้ เปิดประตูแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่กัน ดูซิว่านายจะหาไขควงได้ไหม หรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับ ที่เหมือนไขควง แต่ต้องจำเอาไว้ก่อนนะว่าไม่ว่านายจะทำอะไร อย่าให้เขาจับตัวนายได้ว่านายออกจากเก้าอี้ อ๋อ อ่า เรียบเรียงก่อนนะครับ เราจะต้องหาหาไขควงไปด้วยใช่ไหม แล้วก็รีบวิ่งกลับไปนั่งที่เดิม เพื่อไม่ให้เขาสามารถรู้ได้ว่าเราหนีออกมา ไม่งั้นเราอาจจะเสียชีวิตก็ได้อุ้ยท้าทายเนี่ย ฉันหวังว่าจะเจอนายอีกด้านหนึ่งนะเพื่อน ขอให้โชคดี จิมมี่ นายได้ใจฉันไปเลย โอเค หาไขควงนะครับ มีปะไม่มี ผมเปิดทุกตู้เลยถ้างั้นอ่ะ อ่า ไม่มี ไม่มี เอ้ย มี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 ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว มี โอ๊ยติดอะไรอ่ะ โอเค เราหยิบไขควงมานะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ เปิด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 ไขควงอันเดียวทำไมมัน <laughs> ทำไมมันหลอดนานจังเลยอะกว่าจะถึงเนี่ย โอเค อุ้ย อะไรอะไขควงแตกเหรอ จริงปะเนี่ย แสดงว่าต้องมีอันอื่นอีก ผมต้องรีบแล้ว จะอ้าวอะไรอะ เขาจะเขาจะมาหรือยัง เฮ้ยนั่งนั่งนั่งเสียงเสียงเท้าวะ เหมือนเขากำลังจะมานะครับ เก้าอี้ผมหายไปแล้วอะทุกคน เกิดอะไรขึ้นอะ เกมบั๊กเหรอ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย โอ้โห เกมดีๆที่รอคอยเลย อ่า ตอนนี้ผมจะรอเขาเขามาก่อนนะครับ มาตรวจเลือดเราแล้วก็มาดึงเลือดเราออกไป แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาเก้าอี้เนี้ยใกล้ๆเราในการที่จะไปหาไขควงเพิ่มอีกอันหนึ่งมา ผมเป็นเด็กดีอย่างที่คุณบอกเลย ผมไม่เดินไปไหนเลยนะสักนิดเดียว ไอ้ที่รอบๆห้องที่เปิดอยู่ก็ไม่ใช่ฝีมือผม อุ๊ย เสียงดึงเลือดเหมือนเหมือนเคาะกะโหลกเลยอะ <laughs> ทำอะไรผมหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่แหละสุดยอดไปเลย เป็นตัวอย่างที่ดี หวังว่าฉันจะไม่ต้องการอีกนะ นั่งดีๆล่ะ หวังว่าฉันจะไม่ต้องการอีกเหรอ ผมอาจจะอ่านผิดนะครับ เก็บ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  อุ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ปีนได้ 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 ปีนได้แต่เปิดไม่ได้อ่ะ โอเค วางตรงนี้ ไม่ได้อีก ยากนะครับ จริงๆ ยากนะ มีปะ มี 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 ไปไปไป ขอให้รอบนี้ออกได้ ผมกด อี รัวๆเลย <laughs> หวังว่ามันจะช่วยให้เร็วขึ้นได้นะ อุ๊ย ถามจริง ถามจริงว่ามันแตกง่ายขนาดเนี้ย ซื้อมาจากที่ไหนอะ Made in China หรือเปล่า มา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  ผมอาจจะทันก็ได้นะครับ รอบนี้ คือถ้าเกิดรอบนี้มันแตกเนี่ยคือไขควงผมหมดแล้วนะครับมันไม่เหลือที่เปิดละ อ่ะเปิดได้ละไปเลยอย่าให้มันมา โอ้ย รอดเราทำได้ไงเนี่ยใช้วันเทคเท่านั้นนะครับที่เราจะมาที่นี่ได้อุ้ยรอยเลือด Happy birthday to you Happy birthday to you อะอะไรอะ ผ่านหน้าไปเฉยเงา สุขสันต์วันเกิดทิมมี่เหรอ นั่นไง หมอคนนี้มือหนักไปหรือเปล่า <laughs> แค่ดึงเลือดออกมาทำไมมันกระจายขนาดนี้เนี่ยแย่นะ เขาคือทิมมี่คนก่อนหน้านี้เลยโอ้พระเจ้า ทิมมี่ค่อยๆหันมามองคุณ นั่นคือนายเหรอเพื่อน นายจะต้องออกไปจากที่นี่ หัวของทิมมี่ตกลงไปที่เดิม แล้วเขาก็ปกเปียกมากๆออกไปจากที่นี่ How How to อุ๊ย มีเสียงแล้วเนี่ย เราออกยังไงครับอ๋อทางนี้ออกได้หวังว่าเราจะวิ่งได้เลย กะแล้วว่ามันไม่ง่าย อ่ะสวัสดีครับคุณพยาบาลจุดๆๆสายละ ซนจังเลยนะซนจังเลย มานี่มาเจ้าหนู เจ้านายจุดๆๆเจ้านาย อ่ะเขาเรียกละ <laughs> เขาเรียกเจ้านายละ ยังจะรออีกยังไม่ไปอีก โอ้โหตอนนี้ผมขยับไม่ได้นะครับ หน้ากากตกลงมาละ ต้องการเลือด ผมว่าเราได้หนีชัวร์เลยผมว่าเราได้วิ่งแน่ อุ๊ยนั่นไงมาเป็นมือมันน่าตกใจไปเนี่ยโอเคเราจะจำอ้าวนะครับมันกดวิ่งไม่ได้ <laughs> เกมนี้กดวิ่งไม่ได้ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาเดินเร็วหรือเดินช้าแต่เราจะไม่หันหลังกลับไปนะครับเราจะมืออะไรเนี่ย นั่นไงเดินเดินช้าจริงด้วยโอเคไม่ยากอยู่ไม่ยากเราก็แค่จะต้องจุกไปจุกมา เสียงเพลงไล่ล่านี่มันดูไม่มันเลยผมใส่เพลงเพิ่มนะเออมันต้องอย่างนี้แหละดูมันขึ้นเยอะเดินหลบมาทางนี้แล้วก็ทางนี้ อ้าว พระเอกภาคแรก ใช่ครับพระเอกภาคแรกหน้าตาแบบนี้เลยจะเป็นสีดำๆนะพร้อมกับถือมีดเปิดประตู ไอ้ ทันปะทำอะไรไม่ได้โอ้ไม่ได้กินหรอก เอ้าอย่างนี้ผมก็รอดแล้วดิใช่ไหมคุยกับแมวดูก่อน ฉันละฉันรักอะไรนะ ฉันอิ่มมากเลยตอนนี้ไม่มีความลับอะไรอีกต่อไปแล้วในวันนี้เหมียว โอเค ถ้างั้นเราก็ออกมาจากที่นี่กันเลยดีกว่า ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อยู่ดีอะ เอ่อประตูข้างไหนนะอ๋อไม่ใช่อันนี้คือประตูเก่าเราเราจะต้องออกทางนี้ มีคนดักหน้า คุณหมอ คุณหมอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเจอตัวแล้วฉันหวังว่าเธอจะไม่พยายามหนีใช่ไหม เปล่าเปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่เลยไม่ไม่ไม่เราทำแบบนั้นไม่ได้ เราต้องการเลือดของเธอเลือดของเด็กในงานวันเกิด เจ้านายน่ะ เจ้านายต้องการที่จะได้เลือดของเธอทั้งหมดเลยไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้นี่นา โดนดูดเลือดจริงด้วย ฉากจบหนึ่งในสามนะครับ แล้วมันจะไปเวไหนได้อีกอะจากที่เราเล่นเมื่อกี้ครับ มีปะ มีตัวเลือกไหนที่ถ้าเกิดเราทำแล้วเราจะได้ ending อื่น โอเค อาจจะต้องกดเริ่มเกมอีกทีนึงนะครับ เพื่อดูว่าจะมีฉากจบอื่นไหม ใช่ไหมไปไปไปเรากดเริ่มเกม อยากกันนั้นเลย จุดจุดจุด ไม่เหมือนเดิม รอบนี้ไม่เหมือนเดิม วันนี้วันเกิดของเธอใช่ไหม เฮ้ย ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย เป็นเด็กดีนะ แล้วก็ไปหาหมอ <laughs> ข้างหน้าเราไม่ใช่แม่นี่ แทนที่จะไปหาหมอ ผมว่าเราน่าที่จะเดินออกไปนะ แม่ เธออยู่ไหน ไปไหนแล้ว เราจับปลาได้ไหม จับได้นะครับ แต่จับตายอะรอบเนี้ย มามามา ผมเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในตอนนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ๆปลาก็พร้อมที่จะหลั่งเลือดออกมาทุกตัว เนี่ยรูปปั้นเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ได้ยิ้มละ คุณคิดเกี่ยวกับการสวดภาวนาต่อรูปปั้นนี่ แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณอยากจะทำหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณเจอก็คือไม่ได้อะไรเลย นอกจากความหนาวเหน็บแล้วก็ความเงียบ ตอนที่คุณโดดเดี่ยวเดียวดาย เราเข้าประตูกันไปนะครับ เราเหมือนเราอยู่ในลูปอะครับ ผมคิดว่านะใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เรานี่ไงเราอาจจะอยู่ใน terminal loop ก็ได้ อ้าว สวัสดีพระเอกภาคแรก ชื่อกู๊ดบอยเหมือนกันเลย เดินเข้าไปเลย อ่า ลงไปที่พื้น อ๋อเขามีเขามีเงินนะครับ เขามีเงินอยู่ อุ๊ย อะไรอะ <laughs> ตกใจอีกแล้ว อู้ เสียงซ่านี่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้มีความลับอะไรให้กับเรา สวัสดี ฉันมิเทน หรือมิเทนนะครับ เอาเงินให้ฉันแล้วฉันจะบอกความลับกับนายได้เลย โอ้ เธอกลับมาอีกแล้วเหรอ นี่คือความลับ ฉันคิดถึงนายจังเลย คิดถึงนายพอๆกับแพนเค้ก ฮะ แพนเค้กไหน เราเป็นเรื่องของกินซะแล้ว เธอเป็นเด็กคนเดียวนะเนี่ยวันเนี้ย มันมีบางอย่างที่แปลกมากๆเลย เกิดขึ้นที่นี่ อุ้ยผมดูไม่รู้เลย ฉันจะบอกนายนะว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ไม่มีทางออกนะครับ ดูดีนะดูดี โอเค เราเปิดประตูได้ปะ เปิดประตูไม่ได้ ฝั่งนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ มีเงิน ดูอีกรอบนึง ไม่ว่านายหรือเขาเท่านั้นนะ เหมียว ไม่นายก็เขา อืม มีคนเปิดประตู เรากำลังรอเธออยู่เลย เข้ามาสิ เจ้าแพะน้อย <laughs> ชอบจังเลย อุ้ย หน้ากากพี่เปลี่ยน ประตูเดิมเนาะ ประตูเดิม ผมว่าใช่ อ่า ผมรู้งานครับ ถึงแม้รอบนี้จะเปลี่ยนเป็นเก้าอี้สีแดง มา ยังไงซิยังไง คุณหมอ หวังว่าจะไปทำศัลยกรรมจมูกมา หึม ฉันได้กลิ่นของเลือดของเด็กในวันเกิด อ่ะฮะ <laughs> พี่ไม่อาบน้ำอาบท่าก่อนเหรออยู่โผล่ออกมาเลยแล้วจมูกนี่เหมือนเดิมอู้อู้ช่างเป็นกลิ่นที่หอมหวานจริงๆเลยนะเลือดของเธอที่เธอมี ฉันขอโทษนะเจ้าหนูแต่เธอก็รู้นี่ว่าฉันต้องทำ มันเป็นคำสั่งของหัวหน้าของคำสั่งของเจ้านายนะครับรอบนี้เราจะหนียังไงอะ อีกแล้วเหรอ เครื่องมือฉันอยู่ไหนเนี่ยอย่าขยับนะเดี๋ยวฉันจะกลับมา เจ้าแพะน้อย ผมไม่ชอบคุณที่เรียกผมว่าแพะเลย ผมไม่ใช่แพะดูสิอ้าวไม่มีตัวละคร <laughs> ตัวเราลอยได้ ผมเดินไปไหนไม่ได้นะครับ รอบนี้เราอาจจะต้องรอจริงๆก็ได้ เอ้ย สวัสดีเธอเป็นใครอะอูอู เพลงเบสมาหนักเลย เจ้าหนูเธอดูอึดอัดนะ เข้ามาใกล้ๆสิ ได้ครับ เพราะแต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วเหมือนกัน เจ้าหนู มันเป็นวันเกิดของเธอใช่ไหม อู้อูช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเลยนะ ฉันมีของขวัญพิเศษให้กับเธอเลย มันอยู่ข้างหลังโปสเตอร์นั่นน่ะตรงกำแพงไปสิมันเป็นวันเกิดเธอนี่นา ไม่ต้องสนใจเจ้าหมอนั่นหรอก แล้วก็หน้ากากสยดสยองนั่นด้วยอ๋อ สรุปแล้วไอ้ที่เป็นจมูกรูปแปลกๆเนี่ยมันคือหน้ากากเหรอเนี่ย โอเคโอเคโอเคหลังโปสเตอร์นะครับบันไดเตรียมไว้ให้เลยจะมีอะไรอยู่ โอ้ มีบ้านนะครับ มีบ้านพร้อมกับเรืออยู่อ๋อนี่มัน แมปภาคแรกนี่นะใช่เลยแล้วข้างหน้าจะเป็นห้องของคุณยายนะครับ แจกันมันตกอยู่อ่ะ สวัสดีครับคุณยาย ผมขอขอขอมีดได้ไหมผมเอาไว้ป้องกันตัว เข้าไปหายายได้ไหมไม่ได้ มันคนละยายกันเออมันเป็นยายของพระเอกภาคแรกนะครับเขาไม่ช่วยเราหรอก เราได้มีดมาแล้วเราอาจจะได้ป้องกันตัวเร็วๆนี้ก็ได้ใช่ไหม หน้ามืด <laughs> หน้ามืดอีกแล้ว ถ้าหมอมาเห็นจะทำยังไงเนี่ย เอาล่ะเรามาดึงเลือดกันดีกว่าแต่ยังพูดไม่จบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอไปเอานั่นมาจากไหนอะ ใช่แล้วล่ะ อุ้ย เรากดฟันได้นะครับ กดคลิกซ้ายเพื่อเหวี่ยงมีดโอ้ จะต้องสู้เพื่อชีวิตซะแล้วมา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 เหวี่ยงเลยเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เขาดี ก็ไม่เห็นเก่งเลยนี่เก่งแต่กับเด็กกับเราอะโอ้โหผมต้องล้างแค้นให้ทิมมี่ว่ะถึงผมจะไม่อยากทำก็ตามแต่ มันถึงเวลาแล้วทิมมี่ของเราน่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับเราไปช่วยไม่ได้อะ โอเค รอบที่เท่าไหร่แล้วพี่ พี่ใส่ใส่เสื้อเกราะปะเนี่ยทำไมทำไมพี่ถึกจังเลยหรือมีดมันไม่คม เขาหนีไปทางนู้นน่ะ ในห้องนี้มันแปลกๆอะเนี่ยกล่องของเล่นด้วยทำไมทำไมล่ะมันควรจะเป็นชั้นสิ มันควรจะเป็นชั้น เจ้านายทำไมคุณถึงทอดทิ้งฉันล่ะ จัดไป ออกฟันรัวๆเลย <laughs> งงไปหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ เออสรุปแล้วตอนนี้เราก็ไม่ใช่เหยื่อนะครับเหมือนเราจะได้กลายเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งแล้ว และตามในเรื่องของเกมนี้เนี่ยมันเคยมีเด็กหลายคนนะที่สืบทอด เจตนารมณ์ของการเป็นฆาตกรเนี่ยหลายคนแล้วรวมถึงพระเอกภาคแรกด้วยที่โดนไม่ ฉันขอปฏิเสธ เจ้านายได้เลือกฉันแล้ว ฉันจะต้องไม่ปล่อยให้นายขโมยสิ่งนั้นออกไปจากฉันไอ้เจ้าแพ้น้อยห้องแบบบอสฟิลเลยรอบนี้จังหวะหัวใจเต้นของเขาอยู่ข้างในตัวฉัน เข้ามานี่มา เด็กดีของฉัน My Good Boy นะครับชื่อของเราต้องกดคลิกซ้ายก่อนที่มันจะมาโอ๊ยมันติดเราได้เนี่ยโอเคถ้างั้นผมกดคลิกซ้ายรัวๆเลย <laughs> กดคลิกซ้ายรัวๆเลย มาเก่งแค่ไหนก็สู้โอ้โหผมมองไม่เห็นอะไรเลยผมกดคลิกซ้ายรัวเกิน game over ฮะ ก็คือถ้าเกิดเราจะสู้กับเขาเนี่ยเราจะต้องกดคลิกซ้ายตรงจังหวะใช่ไหมห้าม ห้ามโดนเขาตีโอ้ผมโดนสามทีผมผมแพ้เลยเนี่ยแต่ขณะที่เขานี่โดนเยอะมากเลย ทางที่มือเปล่าแท้ๆมา เฮ้ยสู้ยังไงถ้าอย่างนั้นอะ อ๋ออาจจะต้องถอยหลังถอยหลังตีปะ อ่าใช่ต้องถอยหลังต้องถอยหลังตีนะครับ หนีไม่ได้อะโดนอยู่ดีอะ เฮ้ยทำไม่ได้เนี่ยพี่ พี่เก่งไปปะหรือต้องกดทีละนิดกดรัวไม่ได้ลองดูนะครับ game over อยู่ดี ผ่านยังไงอะ
Twenty minutes later.
หายไปแล้ว รอบนี้ผมเมมมากนะแต่ดูท่าทางจะไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ตีได้ไงอะพี่พี่หายไป หน้าผมแดงแล้วอย่า โอ้โห โกงอะ พี่วาร์ปได้ทำไมผมวาร์ปไม่ได้อะ เฮ้ยชนะปะเนี่ยชนะปะ คุณมาช่วยโอ้โหชนะ Enderman ได้สุดยอดเลย ดีมากเด็กดีเด็กดีขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ผมตัดคลิปเยอะเลยอะไอฉากสู้บอสเนี่ย งงมากเลยระยะตีเขาไกลกว่าเราอะทำได้ดีมาก แต่ว่างานของเรายังไม่จบที่นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้นก็เท่านั้นเอง <laughs> สี่สิบนาทีแล้วนะพี่พี่สี่สิบนาทีแล้วที่พี่เล่นกับผมเนี่ย เรากลายเป็นหุ่นเชิดนะครับแล้วก็ใส่อุ้ยไม่ชอบหน้ากากนี้เลยอะกลายเป็นผู้สืบทอดหน้ากากไอ้หน้ากากจมูกแปลกๆอะฉากจบที่สองทับสามเอาเป็นว่าก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับเกม Good Boy ภาคที่สองถ้าเกิดว่าทุกคนตกใจตรงไหนอะไรยังไงหรือมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อได้ฉากจบอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ